จริงๆเนี่ยผมคิดว่านะมันจะลงได้ลึกเลยอาจจะได้เห็น สามสิบ บาทนู่นนะฮะ คือก็ย้อนกลับไปว่าหนี้สิน สามสิบเจ็ด trillion เนี่ยดอลลาร์เนี่ยจะทำยังไง
ค่ะ
ก็มีทางเดียวทำค่าเงินดอลลาร์ให้มันอ่อนเต็มที่เลยถูกไหมฮะหมดเลยแล้วเอานั้นไปใช้หนี้เขาต้องการให้เงินดอลลาร์อ่อนที่สุดเพื่อเอาตัวรอดนะฮะเพราะฉะนั้นเงินบาทก็ต้องแข็งด้วยปัจจุบันเนี่ยค่าเงินดอลลาร์มันอ่อนเมื่อเทียบกับบาทที่ลุงบอกว่าถ้ามันเบรกเส้นดำลงมาเนี่ยก็พินาศมันเบรกแล้วฮะเนี่ยไปเจอกันที่สามสิบ บาทนะฮะ ไม่เกี่ยวนะฮะว่าเราจะได้เทวดาเก่งกาจแค่ไหนมาบริหารประเทศไม่เกี่ยวกับเหตุผลชาร์ตเนี่ยมันมีกำลังของมันมันจะเป็นไปตามกำลังของชาร์ตนี่แหละเพราะฉะนั้นถ้าดูอย่างนี้ต่อไปเนี่ยคิดได้เลยว่าประเทศไทยเนี่ยค่าเงินของเราจะแข็งอีกไปเรื่อยๆเมื่อเทียบกับตอนต้มยำกุ้งนะฮะน่าจะได้เห็นสามสิบเอ็ดเนี่ยนะฮะน่าจะได้
อืม โอเคค่ะ
แต่โอกาสที่จะลงมาต่ำกว่า ยี่สิบเก้าจุดแปด เนี่ยตรงนี้ไม่มีเลย
Follow the money.
ค่าเงินบาทนะคะ ก็น่าสนใจเหมือนกัน อยากให้คุณลุงช่วยดูกราฟของเงินบาทให้หน่อยนะคะ ในช่วงที่ผ่านๆมาเนี่ยเราเห็นเงินบาทแข็งไปสักประมาณ สามสิบสอง ต้นๆนะคะ ตอนนี้บาทลงมาตรงประมาณ สามสิบสอง กลางๆนะคะ ขณะที่ดอลลาร์ก็ยังมีทิศทางในการอ่อนค่าอยู่นะคะ คุณลุงอ่านกราฟของเงินบาทยังไงบ้างคะ ยู เอส ดี ที เอช บี
คือก็ย้อนกลับไปว่าหนี้สิน สามสิบเจ็ด trillion เนี่ยดอลลาร์เนี่ยจะทำยังไง
ค่ะ
ก็มีทางเดียวทำค่าเงินดอลลาร์ให้มันอ่อนเต็มที่เลยถูกไหมฮะหมดเลยแล้วเอานั้นไปใช้หนี้โดยการ revalue ของทองคำอะไรก็ว่าไปคราวนี้เรามาดูเมื่อเทียบกับเงินบาทบ้างเขาต้องการให้เงินดอลลาร์อ่อนที่สุดเพื่อเอาตัวรอดนะฮะเพราะฉะนั้นเงินบาทก็ต้องแข็งด้วยปัจจุบันเนี่ยเราดูเนี่ยนะฮะเนี่ยค่าเงินดอลลาร์มันอ่อนเมื่อเทียบกับบาทแล้วเมื่อก่อนเนี่ยไม่รู้ว่าเราเคยคุยกันตรงตอนนี้หรือเปล่าก่อนใช่ไหมนะที่ลุงบอกว่าถ้ามันเบรกเส้นดำลงมาเนี่ยก็พินาศ
ค่ะ
มันจะเป็น all time low มันเบรกแล้วฮะเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไปเจอกันที่สามสิบ บาทนะฮะแต่อีกนานนะมันเงินมันลงช้าอาจจะสามสิบเอ็ดอะไรนั้นทำนองนั้นนะ
ค่ะ ค่ะ
มันลงแล้วครับเป็นนโยบายของทรัมป์ด้วยที่จะลดค่าเงินดอลลาร์ลงให้มากที่สุดเพราะว่าถ้าเงินดอลลาร์มันอ่อนค่ามากๆเนี่ยมันมีโอกาสฟื้นตัวนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ใช้หนี้ใช้สินได้ด้วยนอกจากนโยบายอันนี้ที่เราเดาเอาอะแต่แรกอะว่าเขาจะใช้ทองคำมาด้วยทำอะไรด้วยก่อ inflation ครั้งใหญ่ด้วยอะไรด้วยเพื่อจะแก้ปัญหาหนี้สินของเขาเนี่ยก็เลยคิดว่าเขาก็ต้องการให้เงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนที่สุดด้วยเมื่อเทียบกับเงินบาทมันก็ลงมาโดยตลอดจริงๆเนี่ยเมื่อมัน break new low เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็ไม่มี limit ละจะลงไปได้เรื่อยๆแบบไม่มี limit แต่เรากะจากครั้งที่แล้วว่าเป้าหมายมันน่าจะอยู่ที่ประมาณสาม
ค่ะ
สามสิบเอ็ดบาท ก็ประมาณแถวๆนี้นะฮะ สามสิบเอ็ดบาทแถวเนี้ย
นี้ อ่า ตอนนี้ สามสิบสองห้าสิบ นะคะ เป้าหมายสามสิบเอ็ด
ครับ
บาท หรือ สามสิบ บาทที่คุณลุงพูดถึงเมื่อสักครู่
สามสิบบาทมันอีกนานนะฮะถ้ามันไม่ฟื้นจริงๆแต่ผมคาดว่าเขาคงจะฟื้น จากเรื่องทองคำนะฮะเพราะฉะนั้นเอาแค่สามสิบเอ็ดนะเป็นเป้าหมายสามสิบเอ็ดก็แย่แล้วครับ <laughs>
ค่ะ แล้วคือถ้ามองฝั่งของ Dollar Index บ้างล่ะคะคุณลุงขา เขามีโอกาสที่จะไปถึงระดับไหนคะคุณลุง
มันใช้ ดี เอ็กซ์ Dollar Basket Index
ดี เอ็กซ์วาย
คราวนี้อ่า Index เนี่ยของดอลลาร์มันก็เทียบกับอะไรอ่ะมันก็เทียบกับค่าเงินอื่นๆน่ะใช่ไหมเงินอื่นๆเนี่ยมันก็ทำให้เสื่อมค่าเหมือนกันพิมพ์เงินเพิ่มด้วยกันเพราะฉะนั้นดูพวกนี้แล้วมันไม่ค่อย make sense อ่ะก็ดูเป็นว่ามันเทียบกับร้อยเป็นหลัก นะ
ค่ะ
เอ่อ ดี เอ็กซ์ อะไรนะมันต้องใช้ ดี เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ไอ เหรอ ดี เอ็กซ์ Future Contract เขาใช้ตัวไหน ดี เอ็กซ์ วาย Currency Index อ่ะตัวนี้
ดีเอ็กซ์วาย ค่ะ
นะ
Dollar
ดี เอ็กซ์ วาย ก็ดูที่หนึ่งร้อยก็ประมาณตรงนี้ เส้นนี้ นะตอนนี้เนี่ยมัน เดี๋ยวผมขอขีดเส้นร้อยนึงก่อนพอเห็นเนี่ยเส้นหนึ่งร้อยอยู่ตรงนี้นะฮะ นะเป็นเป็นค่าคือควรจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเป็น index นะฮะคราวนี้เมื่อเทียบกับสกุลเงินทั่วโลกเลยเนี่ย มันเคยแข็งเพราะประเทศมหาอำนาจนะฮะก็ขู่ว่าเออจะเก็บภาษี America First Make America Great Again อะไรก็ว่าไปก็แข็งแล้วเสร็จแล้วก็ดูว่าไปไม่รอดก็ต้องลดค่าเงินดอลลาร์ลงก็ทำให้อ่อนอย่างเงี้ยนะก็อ่อนมาเรื่อย
ค่ะ
นะเพราะค่าเงิน index เนี่ยมันอ่อนลงมาถึงตรงนี้เรื่อยแล้วตอนนี้เป็นยังไงเนี่ยตอนนี้มันเมื่อธรรมชาติของทางเทคนิคเนี่ยนะฮะ เมื่อมัน เจอไอ้นี่เขาเรียก support มันทะลุ support มาแล้วเนี่ย มันจะขึ้นไปแตะอีกครั้งหนึ่งค่อนข้างจะเสมอที่เขาเรียกว่า support become resistance เนี่ยคืออันเนี้ยลงมาปุ๊บขึ้นไปแตะใหม่ พอเป็น become resistance เรียบร้อยแล้วถ้าไม่ผ่านทีนี้ลงจริง นะฮะแล้วเราก็มาดูตรงนี้ค่า dollar index เนี่ยตอนนี้มันอยู่ที่ เก้าสิบแปดเนี่ย ก็คาดว่าลงต่อแน่ๆคาดว่าจะทำ new low ต่ำกว่าอันนี้อีกแน่ๆเป็น new low ลงมานะฮะเพราะฉะนั้น short term เนี่ย ก็น่าจะได้เห็น เก้าสิบหกจุดห้า ลงนี่มา
ค่ะ
อ่อนครับ ดอลลาร์ดูแล้วยังไงก็ก็ลงนะฮะ ถ้านโยบายของของเขาที่จะแก้ปัญหาเรื่องหนี้สิน สามสิบเจ็ด trillion นะฮะ
ค่ะ
ยังไงค่าดอลลาร์ก็ต้องลงนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ส่วนถ้าขออนุญาตชวนคุณลุงกลับไปดูเงินบาทอีกทีได้ไหมคะ เพราะว่าก็จะมีบางเสียงที่มองว่า เอ่อ เศรษฐกิจของเราก็ไม่ได้เติบโตมากนะคะ คือจริงๆแล้วเราก็ไม่ควรที่จะมีเหตุผลที่เห็นบาทแข็งรุนแรงมากนักนะคะ ความเสี่ยงที่เป็นฝั่ง
เอาบาท
อ่า upside เนี่ย
บาทแข็ง
มัน มันจะเป็นไปได้ไหมคะ คือมี จะมีโอกาสพลิกอ่อนไหมคะคุณลุงคะ
B บาทนี่มัน B H T ป่ะ
ที เอช บี ค่ะ ยู เอส
T H B
ดี ที เอช บี ค่ะ
ยู เอส ดี ก็เป็นเงินดอลลาร์สิเราต้องเอา T H T H B
อ่า ที เอช บี
ยู เอส ดี
ค่ะ
นะ เอาเงินบาทใช่ไหมเงินบาทเทียบเงินดอลลาร์เนี่ย เงินบาทแข็งตลอดเลยเห็นไหมฮะ เทียบดอลลาร์ หรือจะดูกลับอีกทางหนึ่ง
ค่ะ
จะเอายังไงอะ ถ้าดูตรงนี้ตัวเลขมัน
ใช่ค่ะ ดู ดู
ทศนิยม
ดูดอลลาร์บาทดีกว่าค่ะคุณลุงค่ะ
ดอลลาร์บาทนะ เอาดู
ยู เอส ดี ที เอช บี ค่ะคุณลุงค่ะ
S T T H B ดอลลาร์บาท
ค่ะ
เอาบาทไปเทียบกับดอลลาร์ก็อันเมื่อกี้เนี่ยนะฮะ
ใช่
ค่า ยู เอส ดี มันอ่อนลงมาก คือบาทมันแข็งนะฮะ
ค่ะ
ก็นี่ดอลลาร์อ่อนอย่างที่ดูเมื่อกี้นี่ไง ถ้ากลับทางกันซะ มันก็จะขึ้นก็เป็น ก็กลับทางกัน เนี่ย ดอลลาร์มันอ่อนมาก เห็นไหมฮะ ก็คือบาทมันแข็งมากนั่นเอง
ค่ะ อืม
คราวนี้
ค่ะ
บาทมันแข็งมาอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเราตอบว่า เอ๊ะ เศรษฐกิจเราก็ไม่ดีนะ เอ่อ ท่านนายกตอนนี้แฟชั่นก็ไม่ค่อยสวย อะไรอย่างเงี้ย มันหาเหตุผลไปเถอะ แต่บอกแล้วว่าทางเทคนิคมันไม่มีเหตุผล เทคนิคมันรู้แล้วว่าค่าเงินดอลลาร์มันจะอ่อนไปเรื่อย มันก็อ่อนจริงๆ
ค่ะ
และเมื่อมันทำ new low เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันเป็นจุดพังพินาศ มันก็จะพังต่อ
อืม
ไม่เกี่ยวนะฮะ ว่าเราจะได้เทวดาเก่งกาจแค่ไหนมาบริหารประเทศ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับเหตุผลนะครับ
ค่ะ
ชาร์ตเนี่ยมันมีกำลังของมัน
ค่ะ
นะฮะ มันจะเป็นไปตามกำลังของชาร์ตนี่แหละ เพราะฉะนั้นถ้าดูอย่างนี้ต่อไปเนี่ย ก็คิดได้เลยว่าประเทศไทยเนี่ย ค่าเงินของเราจะแข็งอีกไปเรื่อย เพราะอะไรก็ไม่รู้ เราไม่เห็นมีอะไรเลย
ค่ะ
แต่จะแข็ง จะแข็งเมื่อเทียบกับเงินดอลลาร์นะฮะ
ค่ะ
เราจะแข็งไปอีกเรื่อยๆ
จะแข็งไปกว่า level ที่คุณลุงพูดถึงเมื่อสักครู่นี้อีกเหรอคะ คือมากกว่า สามสิบ เอ่อ ต่ำ สามสิบเอ็ด ต่ำ สามสิบ ขนาดนั้นเลยหรือเปล่าคะคุณลุงคะ
ตอนนี้มัน สามสิบสองจุดสี่ ใช่ไหมประมาณใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนนี้ สามสิบสองห้าสิบ
ผมผม ผมคิดว่ามันน่าจะลงมาอีกนะฮะ เป้าหมายนี่เล็งไปเลยที่ สามสิบเอ็ดห้าสิบ ก็ได้เอ้านะฮะจริงๆเนี่ยผมคิดว่านะมันจะลงได้ลึกเลย อาจจะนะอาจจะอีกหลายปีหน่อยนะ อาจจะได้เห็น สามสิบ บาทนู่นนะฮะ
อืม
ไกลลิบเลย
ค่ะ
เพราะเมื่อก่อนเงินบาทเราแข็งมากนะฮะ
ค่ะ
ดอลลาร์นี่โอ้โหต้องไม่รู้กี่ดอลลาร์จะเป็นหนึ่งบาทของเราเนี่ย ถ้าเงินที่เทียบกับเราได้ก็เป็นปอนด์สเตอร์ลิงนั่นเอง
ค่ะ
สมัยรัชกาลที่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 อะไรที่สามนะฮะโอ้โหย้อนเวลานานจัง
ย้อนนานเลยค่ะคุณลุงขา แต่คือครั้นว่าจะระดับที่เคยก่อนลอยตัวค่าเงินบาท
<chuckles>
เอ่อ ระดับต่ำ สามสิบ ระดับหลัก ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ที่เราเคยเป็นมาช่วงก่อนต้มยำกุ้งเนี่ย เอ่อ เป็นไปได้ไหมคะคุณลุง
ไม่น่านะฮะ คือว่าน่าจะค่าเงินดอลลาร์น่าจะลงมาเมื่อเทียบกับ lowest low อันนี้เนี่ยนะฮะนะน่าจะลงมาประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ ถ้าจะเทียบกับอันนี้นะตามตามหลักวิชาของของ
ค่ะ
Elliott Wave กับ Fibonacci เขาเนี่ยค่าเงินบาทสูงได้อย่างเก่งเดี๋ยวเดี๋ยวนะฮะลบไปครึ่งก่อนไปที่ retracement คิดว่าสูงสุดเนี่ยน่าจะได้ที่ต่ำกว่า สามสิบเอ็ด เล็กน้อย คือตั้งลงมาที่ สามสิบเอ็ด นะฮะ เมื่อเทียบกับตอนต้มยำกุ้งนะฮะ
อืม ค่ะ
ตอนต้มยำกุ้งเนี่ยต่ำสุดเนี่ย น่าจะได้เห็น สามสิบเอ็ด เนี่ยนะฮะ น่าจะได้ สามสิบเอ็ด
โอเคค่ะ
แต่โอกาสที่จะลงมาต่ำกว่า ยี่สิบเก้าจุดแปด เนี่ย ตรงนี้ไม่มีเลย
อืม ไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะฮะ สามสิบเอ็ด เป็นไปได้นะฮะ สามสิบ ที่ยาก
ค่ะ
ยี่สิบเก้าจุดแปด
ค่ะ
นี่ถือเป็น absolute minimum เลยของค่า ค่าเงินดอลลาร์เมื่อเทียบกับบาท
ค่ะ
Follow the money.